สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กันในช่องเพลินจัง channel นะคะทุกคน เย้ วันนี้น้องเพลิร์นก็พาทุกคนมาเล่นเกม Roblox กันนะคะทุกคน เกม Roblox เป็น map สร้างบ้านนะทุกคนก็คือจะใช้ชีวิตอยู่บ้านนะทุกคน แล้วนิ่งอะไรนิ่งอะไรเดินสิ โอเค <laughs> นี่นะทุกคนมันก็จะมีหลายอย่างให้เรากดนะนี่ ตรงนี้ก็จะให้เราหาสถานที่ที่จะสร้างบ้านนะ หนูก็จะเลือกสถานที่เป็นอันไหนดีนะ อันไหนดีอันไหนดี อันนี้ละกัน14ยูฮู ว้ามาอย่างเร็วจ้ะ <laughs> นี่นะทุกคนเราก็กดไปตรงนี้นะ นี่เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยน้องเพลิร์นจะเลือกเป็นบ้านอะไรดีอะ บ้านเนี้ย เอาบ้านนี้ละกันสวยดี เราก็ต้องรอให้เขาสร้างบ้านให้เสร็จก่อน ว่าแต่ทางไหนทางเข้าหรอ เขาจำว่าได้ ตรงนี้ปิดได้ไหม ปิดได้ปะตรงเนี้ย กลัวมีคนเข้ามา อ๋อ ปิดอย่างไว อ๋อ นี่ประตูหน้าบ้านเรา จิ๊บ ล็อกประตูก่อน ล็อกตรงนี้นะทุกคนมันจะมีลูกกุญแจ จุ๊บ เรียบร้อยโอ้บ้านเราทำไมมันแคบจังเลยเนี่ย แต่ก็สวยนะ นี่เตียงนอนนี่โอ๊ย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  โอ๊ย เจอโอ๊ยโอ๊ยฉันติดแล้วฉันติดแล้วโอ้โหบ้านมันเล็กจริงทุกคนแต่ก็สวยดีนะ เตียงนอนสองเตียงคือตรงโน้นโอ๊ย หันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่คือตรงโน้นกับตรงนี้ ถ้าเราอยากนอนเราก็กดนี่นะทุกคน sleep แล้วเราก็จะนอน <laughs> ถ้าทุกคนอยากดูกล้องวงจรปิดว่าเหมือนแบบกลัวคนจะเข้ามาแล้วก็ดูได้นี่ไง นี่ไง ว้า ตรงนี้เป็นผิงไฟแน่ๆเลยอันนี้น่าจะเป็นที่ปิดไฟนะ ก็จะมีโซฟานะทุกคนแล้วก็บันไดอันแบบยาวๆ แล้วก็จะมีแจกันดอกไม้และเราที่กำลังนอนอยู่ แล้วก็เตียงนอนอีกหนึ่ง และนี่คือห้องอาบน้ำนะทุกคน ก็จะมีฝักบัวแล้วก็ที่กดอะไรสักอย่างอะไร แล้วก็นี่จะเป็นนอกบ้าน นี่เป็นเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าแบบให้ซักผ้านะ โอเคกลับมาที่เดิมแล้ว โอ้ฉันกำลังนอนฝันดี ดีดีดี ดีดีดี เดี๋ยวก่อนมันยังเช้าอยู่ไม่ใช่เวลานอน เอาลงดีๆไม่ชอบฉันลงมางี้เลยเหรอ แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อล้างมือ ล้างมือล้างมือบ่อยๆ ไม่ใช่แล้ว นี่เราก็จะนั่งโซฟาได้ด้วย โอ้ดูท่านั่งดูท่านั่งเขาสินั่งไขว่ห้างด้วย นั่งไขว่ห้างด้วยเหรอ นี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้แพนด้า น่ารักโอ้อันนี้อะไรเนี่ยทำฟันคลินิก โอ้ อ๋อดัมเบล150มันมีเลขเขียนอยู่ นี่คือโรงเรียน เฮ้ยผู้หญิงคนนี้มีหูด้วยทุกคน นี่สระน้ำ นี่คืออะไรก็ไม่รู้นี่เป็นรถตำรวจนี่จะเป็นรถโจร โอ้ ดูทีวีสนุกเลย เอ้ากลับมาที่เดิมแล้วนี่ ไปดีกว่าปิดทีวีได้เปล่า ปิดทีวีไหมโอเคปิดทีวีก่อน เอ้ย เราไม่ได้สำรวจห้องนั้นเลย อ๋อนี่ห้องอาบน้ำ อู้ตรงนี้เราทำอะไรได้บ้าง เอ้าล้างมือล้างมือล้างมือบ่อยๆ นี่น่าจะอาบน้ำนะ อาบน้ำโดยใส่ชุดเนี่ยนะไม่ใช่ละเอ้า เฮ้ย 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 นี่ฉันมาโผล่ตรงนี้ได้ยังไง โอ้ my god ผีสิงจะชัด ตรงนี้ไปไม่ได้อ่ะไปไม่ได้เขาไปไม่ได้โอ๊ยกระโดดข้ามเลย เอาลืมไปลืมเปิดประตู ถ้าทุกคนไม่อยากกดตรงหน้าประตูตรงนี้ก็สามารถกดตรงนี้ได้ปุ๊บเห็นไหมล็อกแล้ว มีอะไรบ้างเนี่ยนอกบ้านก็จะมีเก้าอี้สำหรับนั่ง นี่สำหรับนั่งเอาไว้ก็จะมีเก้าอี้อยู่4อันนะ แล้วก็โต๊ะอีกหนึ่ง แล้วก็พุ่มไม้ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ่างสกุชชี่เหรอ ไฮโซค่ะ <laughs> แล้วนี่เครื่องอะไรเนี่ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ คืออะไรทุกคน มันคืออะไรซ้ายขวาซ้ายขวา คืออะไรอ่ะ เครื่องทำอาหารเหรอ หรือว่าเครื่องวัดสำหรับเต้น300เลยมันจะมีเลขเขียนอยู่ตรงเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ ถ้าทุกคนรู้ก็ช่วยบอกกันด้วยนะ หนูไม่รู้ ตัวนี้มีเส้นลายสีขาวๆด้วย ไปกว่า ตรงนี้ก็จะมีที่ถอนหญ้าแล้วก็เครื่องซักผ้า กดเหรอ อ๋อ ปิดก่อนปิดก่อน ปิดปิด ปิดสิ โอเค เราออกไปสำรวจข้างนอกกันดีกว่าทุกคน เปิดประตูให้ฉันออกไปทีจ้าเอาโอ้เปิดเร็วมาก เปิดเร็วเร็ว นี่ประตูรักษาความปลอดภัย มันก็จะมีแบบการแต่งชุดด้วยนะทุกคน นี่ มีสำหรับแบบเป็นเด็กเดินตามด้วยทุกคน ถ้าเราอยากให้เด็กเดินตามก็กดเด็ก แล้วเด็กก็จะมาแบบ หลอนนะไงไม่รู้ แล้วก็พอเราเดินเด็กมันก็จะตะเฮ้ยหลอนนะหลอนหลอนนะไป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 ก่อนไปก่อนไปก่อนฉันกลัวฉันกลัวฉันกลัว ฉันกลัว ฉันกลัวมัน ฉันกลัวเด็ก โอเค เราจะลองมาแต่งตัวกัน อะไรอ่ะนี่คืออะไรปรับขนาดเหรอ ปรับไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้โอ้ตัวเล็กตัวเล็ก น้องตัวเล็กกระเปียกเนี่ย โอเคมาแต่งชุดให้น้องกันเถอะ เอ้ยมีรถด้วยโอ้ยรถจักรยาน จักรยานจักรยาน เอ๊ะทำไมมือเราไม่ถึง เราเด็กกับมือไม่ถึงอ่ะมือไม่ถึงมือฉันไม่ถึง ทุกคนมือไม่ถึง เอ้ยฉันไปไหนเนี่ย คืออะไร ออกนอกแมปแล้ว ออกนอกแมปออกนอกแมป เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยมันดึงไม่หยุดเลย น่ากลัว น่ากลัวทุกคนออกนอกแมปเลย เอ้ยสวัสดีค่ะพี่สาว สวัสดี สวัสดี ไปแล้วฉัน ไม่อยู่แล้ว มีสไลเดอร์ด้วยทุกคน ดึงดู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 โอ๊ย ลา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  เดจมเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอเคไปกันดีกว่าฉันจะไม่ได้ ยังไม่ทันได้พูดเลยขอบอกก่อนฉันจะไม่เล่นนี้อีกต่อไปโอมเพียงไปแล้ว อะไรนี่ อะไรนี่ ชี้ช้าชี้ช้าขอนั่งหน่อยขอนั่งหน่อย นั่งหน่อยไม่ให้นั่งเหรอ ทำไมไม่ให้นั่งขอนั่งขอนั่งก็ไม่ได้ขอนั่งก็ไม่ได้ โมโหโม ทำไมมันไม่ให้นั่งอ่ะเป็นเด็กตัวเล็กก็เปล่าไม่ให้นั่ง จะได้เลย โอเคเราไปเที่ยวต่อดีกว่า เออจริงด้วยทำไมเราไม่ใช้จักรยาน แล้วเราก็เหนื่อยเฮ้ยมีสเก็ตบอร์ดด้วย ไม่รู้เหมือนกันเรียกงี้หรือเปล่า สเก็ตบอร์ดจมพื้นแล้ว ดูดิสเก็ตบอร์ดจมพื้นแล้วว้าว เฮ้ยไปไหนอ่ะทำไรอ่ะ อะไรพี่ชายพี่ชายทำไรอ่ะพี่ชายไม่บอกหนู สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีสวัสดี ขึ้นไม่ได้เขาไม่ให้ขึ้น ไม่ใช่รถของเรา อ้าว เย้ no สวัสดีสวัสดีพี่ชายพี่ชายสวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ให้เข้าเหรอให้เข้าเหรอ ไงต่อ เออแล้วขังฉันไว้อ่ะ วู้ฮู้ วู้ฮู้ ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว ไม่ใช่บ้านเราไง นั่งได้ไหมขอนั่งหน่อย นั่งไม่ได้ ไม่ให้นั่งโอ้ขึ้นไปบนนี้เลย สนุกเลยทุกคน ว้าวยังไม่ได้ดูชั้นบนเลยขอดูชั้นบนหน่อยโอ้ โอ้ว้าวว้าวว้าว เตียงใหญ่สุด ว้าวว้าว ฮะ น่าสนุกจังเลยเปิดได้ไหมเขาเปิดหน่อยไม่ให้เปิดอีก ไปดูห้องดูดีกว่า วู้ ฮู้ เสียงนุ่มจังเลยกระโดดรถเต้นเลยตื่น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 อ้าวตกเตียง วู้ฮู้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คึกมากทุกคนเนี่ยนี่คืออะไร นี่คืออะไรอะ อะไรอะเขาบอกว่าโนอะไรเอาไม่ใช่โนเหรอเฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ย ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่ามาแล้ว Oh my god Oh my god บ้านมันก็เป็นอย่างนี้เนาะ ตอนแรกๆที่หนูมาเล่นหนูก็งงๆแหละทุกคนว่ามันเล่นกันยังไงนะทุกคนหนูก็สร้างบ้านอย่างนี้ด้วย หนูเคยสร้างบ้านนี้ด้วยนะ โอ้สุดยอดเลยโอเคทุกคนวันนี้น้องเพร์ลก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเพลินจัง channel ด้วยนะคะทุกคนวันนี้น้องเพร์ลขอลาไปก่อน bye bye ที่ มองซ้ายมองขวาไม่มีใครด้วยไปแล้วค่ะ อ้าว